ในคืนที่ควรจะเป็นคืนแห่งความสุขที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่ง กลับกลายเป็นคืนที่เธอต้องเห็นภาพที่ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต สามีที่เธอรักและน้องสาวที่เธอไว้ใจ เมื่อความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยในห้องเดียวกัน คำถามคือเธอจะทำอย่างไรต่อไปในคืนแต่งงานของตัวเอง คืนวันแต่งงาน แสงแดดยามบ่ายยังอ่อนอยู่เมื่อแขกคนสุดท้ายออกจากงาน กลิ่นดอกมะลิจากช่อดอกไม้ในห้องยังอบอวล ฉันถอดรองเท้าส้นสูงวางมันไว้ข้างเตียงด้วยความเหนื่อยล้า เสียงหัวเราะของแขกยังคงก้องอยู่ในหัว แต่หัวใจของฉันกลับเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ประตูห้องนอนของเราปิดสนิท แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านบางๆส่องเป็นลายบนพื้นไม้ ฉันเดินเข้าไปใกล้ด้วยรอยยิ้ม คิดว่าฉันจะได้เห็นเขารออยู่ข้างในพร้อมรอยยิ้มของเจ้าบ่าว แต่เสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างใน เสียงหายใจทีเสียงกระซิบที่ฉันจำได้ดี ฉันยืนนิ่งมือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ฉันเอื้อมมือไปจับลูกบิด มันเย็นและสั่นไหวไปพร้อมกับมือของฉัน เมื่อประตูเปิดออก กลิ่นน้ำหอมที่ฉันคุ้นเคยลอยมาแตะจมูก ฉันเห็นภาพที่ไม่มีวันลืม เขาและเธอน้องสาวของฉัน ร่างทั้งคู่สะดุ้งหันมามองด้วยสายตาตกใจ ผ้าปูที่นอนยับย่นเหมือนคำโกหกที่ถูกฉีกออก เสียงในห้องเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเรา ฉันยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว ส่วนน้องสาวของฉันน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ฉันมองพวกเขา หัวใจฉันเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ ฉันไม่พูดอะไร เพียงเดินเข้าไปช้าๆจนพวกเขาถอยหลังไปชนหัวเตียง มือของฉันยังถือช่อดอกไม้เจ้าสาวที่เหี่ยวเฉา กลีบดอกไม้ร่วงลงบนพื้นทีละดอก เสียงร่วงของมันเบาแต่ชัดเจนกว่าทุกคำโกหกในโลกนี้ แสงจากหน้าต่างส่องเข้ามาทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฝันร้ายในเวลากลางวัน ฉันยิ้มออกมาเบาๆรอยยิ้มที่ไม่มีความสุขแม้แต่น้อย ภายในหัวฉันเริ่มคิดถึงสิ่งที่ต้องทำต่อไป บางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในคืนแต่งงานของฉัน ฉันมองไปรอบห้อง ทุกสิ่งที่ฉันเคยรักอยู่ในที่เดียวกัน เตียงนั้นเคยเป็นสัญลักษณ์ของความฝัน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงการทรยศที่ลึกที่สุด ลมหายใจของฉันสั่น เสียงหัวใจดังจนกลบทุกเสียงรอบข้าง ดอกมะลิที่เคยหอมกลับมีกลิ่นขม เหมือนมันรู้ว่าความบริสุทธิ์ได้ตายไปแล้วในห้องนี้ เขาพูดอะไรบางอย่าง แต่ฉันไม่ได้ยินชัด ทุกคำที่ออกจากปากเขาเหมือนเสียงลมหายใจในฝันร้าย ฉันเห็นปากของเขาขยับ แต่ในใจฉันมีเพียงความว่างเปล่า น้องสาวของฉันก้มหน้าร้องไห้ เธอพูดคำขอโทษซ้ำๆแต่เสียงนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มลงในหัวใจฉันทีละเล่ม ฉันยกช่อดอกไม้ขึ้นช้าๆกลีบดอกที่เหลือติดอยู่ร่วงหล่นลงพื้นอย่างหมดแรง ฉันมองมันตกลงเหมือนมองชีวิตของตัวเองพังทลาย ห้องทั้งห้องเงียบสงัด แม้แต่เสียงนาฬิกาก็ดูเหมือนหยุดเดิน เวลาหยุดลงชั่วขณะ มีเพียงความโกรธความเศร้าและความแค้นที่ลอยอยู่ในอากาศ ฉันเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปเห็นท้องฟ้าที่สดใส แสงแดดอบอุ่นที่ควรจะให้ความสุขกลับแผดเผาเหมือนเปลวไฟ ฉันหันกลับมา มองเห็นทั้งสองคนยังยืนอยู่ตรงนั้น ราวกับรอการตัดสินจากฉัน ฉันพูดด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจน เสียงนั้นเย็นจนตัวฉันเองยังกลัว คืนนี้ควรจะเป็นคืนที่ฉันมีความสุขที่สุด แต่พวกเธอทำให้มันกลายเป็นฝันร้ายที่ฉันจะไม่มีวันลืม เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว แต่ฉันยกมือห้าม ดวงตาของฉันเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ไม่มีหยดใดไหลออกมา ฉันรู้ว่าฉันกำลังจะทำสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ไปตลอดกาล บางสิ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม และฉันเองก็จะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก ฉันเดินไปที่โต๊ะข้างเตียง หยิบกรอบรูปแต่งงานขึ้นมา ภาพเราทั้งสามคนอยู่ในนั้น ฉันในชุดเจ้าสาว เขาในชุดเจ้าบ่าว และน้องสาวของฉันยืนยิ้มอยู่ข้างๆ ฉันมองภาพนั้นนิ่ง ก่อนที่มือจะกำกรอบรูปแน่นจนกระจกแตก เสียงแตกของกระจกก้องไปทั่วห้อง เลือดจากฝ่ามือหยดลงบนพื้น แต่ฉันไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย ฉันเงยหน้ามองพวกเขา เลือดไหลตามข้อมือ หยดลงบนชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ สีแดงเข้มค่อยๆแผ่กระจายเหมือนดอกไม้ที่กำลังบาน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ และความกลัวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน น้องสาวของฉันร้องไห้หนักกว่าเดิม แต่ไม่มีเสียงใดที่ฉันอยากฟังอีกต่อไป ฉันก้าวถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ในหัวฉันมีเพียงคำถามเดียว ว่าความรักที่แท้จริงมันเคยมีอยู่จริงหรือไม่ แสงจากหน้าต่างเริ่มจางลง ท้องฟ้าภายนอกเริ่มเปลี่ยนสี จากสว่างกลายเป็นส้ม จากส้มกลายเป็นแดงเข้ม เหมือนฟ้ากำลังร้องไห้ไปพร้อมกับฉัน และทุกลมหายใจของฉันในตอนนั้น เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีคำใดอธิบายได้ เสียงนกที่เคยร้องอยู่ไกลๆเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านผ้าม่าน มันขยับเบาๆเหมือนผีที่ลอยวนอยู่ในห้อง และในเงานั้นฉันเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกแตก หญิงสาวในชุดเจ้าสาวที่ยิ้มไม่ได้อีกต่อไป ดวงตาเธอเต็มไปด้วยไฟที่ไม่มีวันดับ ไฟแห่งความแค้นที่เริ่มลุกไหม้อยู่ในใจของเธออย่างช้าๆ ฉันยืนมองภาพสะท้อนนั้นอยู่ครู่หนึ่ง หญิงสาวในกระจกดูไม่ใช่ฉันอีกต่อไป สายตาที่เคยอ่อนโยนกลายเป็นเย็นชา ริมฝีปากที่เคยยิ้มให้ความรักกลับแข็งทื่อเหมือนหิน ฉันสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นเลือดบนมือผสมกับกลิ่นน้ำหอมในห้อง มันเหม็นหืนจนฉันแทบอาเจียน ทุกอย่างในที่แห่งนี้เริ่มกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ฉันทนไม่ได้ ฉันก้าวไปหยุดตรงกลางห้อง สายตาของเขาและเธอยังคงมองมาที่ฉัน ความกลัวในแววตาของพวกเขาเหมือนกำแพงสูงที่กั้นระหว่างเรา ไม่มีคำพูดใดที่สามารถข้ามไปถึงกันได้อีกแล้ว ฉันพูดออกมาเสียงเรียบ พวกเธอรู้ไหมว่าฉันรอคืนนี้มานานแค่ไหน ไม่มีใครตอบ เพียงเสียงสะอื้นเบาๆจากมุมปากของน้องสาว ฉันหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นฟังดูแปลกสำหรับตัวฉันเอง เหมือนเสียงของคนที่หมดศรัทธาในทุกสิ่งบนโลก ฉันหมุนตัวไปหยิบเทียนแต่งงานที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ มันยังจุดอยู่ตั้งแต่ช่วงเย็น เปลวไฟสั่นไหวตามแรงลมที่ลอดผ่านม่าน ฉันจ้องมองมันนิ่งราวกับสะกดจิตตัวเอง เปลวไฟนั้นงดงาม แต่ก็ร้อนและทำลายทุกสิ่งที่แตะต้อง เหมือนความรักของฉันที่ครั้งหนึ่งเคยสวยงาม และตอนนี้กำลังแผดเผาทุกหัวใจในห้องนี้ ฉันวางเทียนนั้นลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังนิ่งสงบ เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวเหมือนอยากจะอธิบาย แต่ฉันพูดขึ้นทันที อย่า เสียงคำเดียวดังก้องในอากาศ มันหนักแน่นพอที่จะทำให้เขาหยุดนิ่ง ฉันก้มลงมองเลือดที่หยดบนพื้นไม้ มันสร้างลวดลายเหมือนรอยแตกในหัวใจฉัน ฉันมองพวกเขาอีกครั้ง เธอรู้ไหมว่าฉันเคยคิดว่าน้องสาวคือคนที่ฉันจะปกป้องไปตลอดชีวิต น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของเธอ แต่ฉันยังพูดต่อ แต่คืนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าฉันสูญเสียพี่สาวไปหรือฉันตายไปเองตั้งแต่เห็นภาพนั้น ลมจากหน้าต่างพัดแรงขึ้น ม่านปลิวไปโดนเทียนที่ยังติดไฟ เปลวไฟเริ่มสั่นไหวมากขึ้น กลิ่นขี้ผึ้งไม่ลอยอบอวลไปทั่วห้อง เขารีบเดินเข้าไปจะดับมัน แต่ฉันคว้ามือเขาไว้ มือของเราสัมผัสกันเพียงชั่วครู่ ก่อนที่ฉันจะผลักเขาออกไปสุดแรง เขาล้มลงกับพื้นเสียงดังสะเทือน เธอร้องเรียกชื่อเขา แต่ฉันเพียงยืนมองด้วยสายตาว่างเปล่า ฉันไม่รู้ว่าความโกรธหรือความเสียใจเป็นสิ่งที่พาฉันมาถึงตรงนี้ แต่ฉันรู้เพียงว่าทุกสิ่งที่ฉันเคยเป็นได้ตายไปแล้ว ภายในห้องนี้ในคืนที่ควรเป็นคืนแห่งความสุขที่สุดของชีวิต ฉันเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง เปิดลิ้นชักออก หยิบกล่องเล็กๆที่ซ่อนแหวนแต่งงานสำรองไว้ ฉันเปิดกล่องนั้นออก แต่ภายในไม่มีแหวนมีเพียงกุญแจเล็กๆดอกหนึ่ง ฉันจำได้ทันที มันคือกุญแจที่เขาเคยบอกว่าไม่ให้ฉันแตะต้อง กุญแจของกล่องไม้ใต้เตียง ฉันคุกเข่าลงเปิดกล่องนั้นออก ภายในเต็มไปด้วยจดหมายเก่ารูปถ่ายและสิ่งของที่ฉันไม่เคยเห็น ภาพของเขาและน้องสาวของฉัน ภาพถ่ายที่ย้อนกลับไปหลายเดือนก่อนงานแต่ง หัวใจของฉันหยุดเต้น มือของฉันสั่นจนรูปตกกระจายเต็มพื้น ฉันไม่อาจหายใจได้ ทุกภาพเหมือนมีชีวิตลอยวนอยู่ในอากาศรอบตัว ฉันเงยหน้ามองพวกเขา น้ำตาฉันไหลในที่สุด แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า มันคือหยดแรกของการตัดสินใจ เขาพูดชื่อฉันอีกครั้ง เสียงนั้นสั่นและเต็มไปด้วยความกลัว แต่ฉันเพียงเดินเข้าไปใกล้ ทีละก้าวทีละก้าว เสียงพื้นไม้ดังใต้เท้า เหมือนนับจังหวะของชะตากรรม ในมือฉันยังถือรูปภาพที่เปื้อนเลือด และในดวงตาฉันมีเพียงสิ่งเดียว ความเงียบงันที่น่ากลัวกว่าความตาย ฉันพูดเสียงเบา คืนนี้พวกเธอจะจำไปจนวันสุดท้ายของชีวิต ลมพัดแรงอีกครั้ง เปลวไฟจากเทียนลุกสูง เงาในห้องสั่นไหวไปทั่วผนัง และภายในเงานั้นไม่มีใครรู้ว่า ฉันกำลังจะทำสิ่งใดต่อจากนั้นไฟจากเทียนสะท้อนบนกระจกที่แตกร้าว แสงของมันกระทบกับดวงตาฉัน ทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบกำลังหลอมละลายไปช้าๆ เสียงลมหายใจของพวกเขาหนักและไม่สม่ำเสมอ เธอจับมือเขาไว้แน่น ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความกลัว และในความกลัวนั้นฉันเห็นเงาของความสำนึกที่สายเกินไป ฉันเดินไปใกล้โต๊ะ คว้าเทียนที่กำลังละลาย ขี้ผึ้งร้อนลวกผิวมือ แต่ฉันไม่รู้สึกอะไร ความเจ็บปวดทางกายไม่อาจเทียบได้กับสิ่งที่อยู่ในใจ ฉันวางเทียนลงบนพื้นไม้ เปลวไฟเล็กๆส่องแสงสะท้อนกับภาพถ่ายที่ตกกระจาย ภาพของเขากับเธอในรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็น รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของฉันคนเดียว ฉันหันกลับมามองหน้าเขา พวกเธอรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ คำถามนั้นออกจากปากฉันเบาแต่คมกริบ ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบที่คมพอจะกรีดหัวใจฉัน เขาก้มหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอสั่นสะอื้นมือสั่นไม่หยุด ฉันหัวเราะออกมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เพราะความตลก แต่มันคือเสียงของคนที่สิ้นหวังในทุกอย่าง รักงั้นเหรอ ฉันพูดช้าๆมองไปยังเทียนที่กำลังดับ งั้นคืนนี้ให้ไฟเป็นพยานในความรักของพวกเธอก็แล้วกัน เขารีบลุกขึ้น แต่ฉันหยิบแก้วน้ำไวน์จากโต๊ะ โยนมันใส่กำแพงจนแตกกระจาย เสียงแก้วแตกดังก้อง กลิ่นไวน์แดงกระจายปนกับกลิ่นขี้ผึ้งไหม้ แสงจากเปลวไฟสะท้อนในไวน์สีแดง เหมือนเลือดที่ไหลอยู่บนพื้น เหมือนภาพในหัวของฉันที่เริ่มไม่ต่างจากฝันร้าย ฉันหันกลับไปมองหน้าต่าง ท้องฟ้าเริ่มมืด แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันหายไปหลังขอบฟ้า เหลือเพียงแสงจากเทียนที่สั่นไหวไม่หยุด เขาเอื้อมมือมาจับไหล่ฉัน ฉันสะบัดออกทันที อย่าแตะต้องฉัน เสียงฉันแข็งและเย็น เหมือนเหล็กที่ผ่านไฟมาแล้ว ฉันมองไปรอบๆห้องอีกครั้ง ของแต่งงานที่ยังไม่ทันได้ใช้ ชุดเจ้าสาวที่ฉันใส่ยังเปื้อนเลือดและไวน์ ทุกสิ่งเหมือนการแสดงที่ผิดเวลา และฉันคือผู้หญิงที่ไม่รู้จะเชื่อบทไหนอีก ฉันเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เปิดมันออก ข้างในเต็มไปด้วยของขวัญแต่งงานที่ยังไม่ได้แกะ ฉันหยิบกล่องหนึ่งออกมา ขว้างมันไปที่กำแพงโดยไม่ลังเล เสียงแตกของเครื่องเคลือบทำให้เธอสะดุ้ง เธอร้องไห้หนักกว่าเดิม พี่หนูขอโทษ คำขอโทษนั้นเหมือนสายลมอ่อนที่ไม่อาจดับไฟได้ ฉันก้มลงมองพื้น เลือดที่หยดจากมือฉันผสมกับไวน์และขี้ผึ้ง มันกลายเป็นสีแดงเข้มที่เหมือนดอกกุหลาบบานกลางห้อง เธอรู้ไหม ฉันพูดเสียงเบา ตอนเด็กๆฉันเคยสัญญากับแม่ว่าฉันจะดูแลเธอจนวันสุดท้าย น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาฉัน แต่ฉันฝืนไม่ให้มันไหล แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าฉันควรทำตามคำสัญญานั้นไหม เขาเอื้อมมือมาข้างหน้าอีกครั้ง เหมือนจะขอให้ฉันหยุด แต่ในดวงตาฉันไม่มีสิ่งใดเหลือให้หยุดอีกแล้ว ฉันเดินช้าๆไปที่เตียง หยิบผ้าแต่งงานที่ตกอยู่ข้างหมอน กระจกของมันแตกเป็นเส้นๆ ใบหน้าของฉันในภาพมีรอยร้าวผ่านกลางตา ฉันใช้ปลายนิ้วแตะบนรอยแตกนั้น เลือดจากแผลใหม่ซึมออกมาอีกครั้ง สวยดีนะ ฉันพูด ภาพของเจ้าสาวที่ถูกหักครึ่ง เธอร้องไห้จนเสียงขาดห้วง เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่ฉันยกมือขึ้น ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เสียงฉันเบาแต่หนักแน่นจนทั้งคู่หยุดนิ่ง ลมหายใจทุกคนช้าลง ไฟจากเทียนยังคงส่องแสง และในเงานั้น ฉันเริ่มคิดถึงสิ่งที่อยู่เหนือความเจ็บปวดทั้งหมด บางสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะทำ แต่ในคืนนี้ ความคิดนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้นในหัวฉัน เหมือนเปลวไฟที่ค่อยๆลุกแรงขึ้น จนไม่อาจดับได้อีกต่อไปฉันมองเปลวไฟที่สั่นไหวอยู่ตรงหน้า มันเล็กและอบอุ่นในตอนแรก แต่ยิ่งฉันจ้องมองมันยิ่งดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นในใจ ไฟนั้นไม่ใช่เพียงเปลวเทียนแต่มันคือความรู้สึกที่ฉันเก็บไว้มานาน เสียงสะอื้นของน้องสาวยังคงดังอยู่ข้างหลัง ฉันได้ยินแต่ไม่อยากฟัง ทุกถ้อยคำของเธอกลายเป็นเสียงรบกวนที่แทงทะลุเข้าไปในสมอง มันไม่ได้แค่ทำให้เจ็บแต่มันทำให้ฉันอยากทำให้ทุกอย่างเงียบลงตลอดกาล เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่ฉันหมุนตัวหันไปมองด้วยสายตาเย็นชา อย่าเข้ามาใกล้ฉันพูดเสียงเรียบ น้ำเสียงของฉันไม่ได้ดังแต่พอให้เขาหยุดนิ่งตรงที่เดิม ในหัวฉันเริ่มว่างเปล่า มีเพียงภาพความทรงจำที่ไหลย้อนกลับมา วันที่เราหัวเราะด้วยกัน วันที่ฉันเชื่อว่าความรักคือของจริง ภาพเหล่านั้นเหมือนกระจกที่ถูกขว้างด้วยหินแตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆฉันหันกลับไปมองน้องสาว เธอก้มหน้ามือปิดปากร่างสั่นเทา ฉันเดินเข้าไปใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเคยอิจฉาเธอเพราะเธอสวยกว่าฉันฉันพูดช้าๆแต่ฉันไม่เคยคิดว่าเธอจะขโมยทุกอย่างที่ฉันมีไปแบบนี้ เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลพราก หนูไม่ได้ตั้งใจ ฉันหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งและเย็น ไม่มีใครเคยตั้งใจหรอกเวลาทำลายชีวิตของคนอื่น ฉันเดินผ่านเธอไปหยิบขวดน้ำหอมแต่งงานที่วางอยู่บนโต๊ะ กลิ่นของมันหอมจางๆเหมือนความทรงจำที่กำลังจะหายไป ฉันเปิดฝาขวดและเทมันลงบนพื้นไม้ น้ำหอมสีใสไหลไปตามทางที่เลือดและไวน์เคยราดไว้ เขารีบพูดขึ้นอย่าทำแบบนั้นมันอันตราย ฉันหันไปมองเขา อันตรายเหรอ ฉันพูดพลางก้าวเข้าใกล้ ไม่มีอะไรอันตรายกว่าการไว้ใจคนผิดหรอก กลิ่นของน้ำหอมแรงขึ้นเมื่อมันกระจายไปทั่วห้อง ผสมกับกลิ่นขี้ผึ้งและไวน์จนเหมือนกลิ่นของบางสิ่งที่กำลังจะจบ ฉันยืนอยู่กลางห้อง ลมหายใจของทุกคนชะงัก เงาของไฟสะท้อนในดวงตาฉันเหมือนเปลวเพลิงจริงๆ ฉันยกเทียนขึ้นจากพื้นอีกครั้ง ขี้ผึ้งหยดลงบนมือ ร้อนจนควันลอยขึ้น แต่ฉันยังไม่ปล่อยมัน ฉันพูดเสียงเบา คืนนี้พวกเธอจะจำทุกอย่างให้ดีเพราะหลังจากนี้จะไม่มีวันลืมได้อีก เขาพยายามจะเข้ามาหาฉัน แต่ฉันยกมืออีกข้างขึ้น ถือภาพแต่งงานที่แตกอยู่ในมือ กระจกบาดนิ้วจนเลือดไหลหยด อยู่ตรงนั้นฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด อย่าขยับ ไฟจากเทียนเริ่มไหวแรงขึ้น แสงสะท้อนบนพื้นไม้เปียกชื้นด้วยไวน์และน้ำหอม กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยคลุ้งในอากาศ ฉันมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกที่แตกอีกครั้ง หญิงในชุดเจ้าสาวคนนั้นกำลังยืนอยู่ในโลกที่ไม่มีอะไรเหลือให้เธอเชื่อ ฉันค่อยๆลดเทียนลงใกล้พื้น ไฟส่องสะท้อนบนของเหลวที่แผ่กระจาย เขาตะโกนชื่อฉันสุดเสียง แต่ทุกอย่างในหัวฉันเงียบ เสียงนั้นกลายเป็นเพียงเสียงลมหายใจของคนแปลกหน้า ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่ในจังหวะหนึ่ง เปลวไฟจากเทียนแตะลงบนพื้น เปลวเพลิงเล็กๆพุ่งขึ้นมา และในเสี้ยววินาทีนั้นฉันเห็นแววตาของทั้งคู่ เต็มไปด้วยความตกใจและความกลัวอย่างแท้จริง ฉันยืนนิ่ง มองดูเปลวไฟค่อยๆลามไปตามทางของน้ำหอม เสียงไฟไม่เริ่มดังขึ้นเบาๆเหมือนเสียงกระซิบของโชคชะตา แสงไฟส่องผนังจนเงาของเราทั้งสามคนซ้อนทับกัน และฉันไม่รู้ว่าใครในเงานั้นยังเป็นฉันจริงๆเขารีบคว้าแขนน้องสาวไว้ พยายามจะพาออกไปจากห้อง แต่ฉันก้าวขวางไว้ จะไปไหน น้ำเสียงฉันเยือกเย็น งานแต่งของเรายังไม่จบเลยนี่ ไฟเริ่มลามขึ้นขาเตียง ม่านข้างหน้าต่างเริ่มไหม้ กลิ่นควันแรงขึ้นจนหายใจติดขัด แต่ฉันยังยืนนิ่ง เหมือนคนที่ปลดปล่อยทุกสิ่งออกจากหัวใจแล้ว เขาร้องขอให้ฉันออกไปด้วยกัน ฉันมองหน้าเขา เห็นน้ำตาในตาของผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยสัญญาว่าจะรักฉันตลอดไป รักงั้นเหรอ ฉันพูดเสียงเบา งั้นเราก็อยู่ด้วยกันไปในนรกนั่นแหละ เขาพยายามวิ่งเข้ามาคว้าฉัน แต่ไฟลามมาขวางไว้ เสียงแตกของไม้ดังขึ้นรอบตัว เธอกรีดร้องสุดเสียง ทุกอย่างเริ่มสั่นเหมือนโลกกำลังจะพังลงตรงหน้าเรา ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว มองดูเปลวไฟที่ลุกลามจนกลืนผ้าม่านทั้งผืน ในหัวฉันเหลือเพียงความเงียบ ไม่มีเสียงไม่มีความคิด มีเพียงแสงของไฟที่เต้นระบำอยู่รอบกายฉัน และความรู้สึกเย็นชาแปลกประหลาด ความสงบในท่ามกลางความพังทลายทั้งหมดนั้นเสียงไฟลุกไหม้ดังสะท้อนทั่วห้อง ควันหนาทึบปกคลุมไปทุกมุม ฉันมองเห็นทุกอย่างผ่านม่านควันที่เต้นระยิบระยับในแสงไฟ เตียงผ้าม่านดอกไม้และภาพถ่ายแต่งงาน ทุกสิ่งที่เคยหมายถึงความรักกำลังค่อยๆกลายเป็นเถ้าถ่าน ฉันก้าวถอยหลังช้าๆ มือที่ถือเทียนสั่นเล็กน้อยก่อนจะปล่อยให้มันตกลงพื้น เปลวไฟกระจายออกเป็นวง ฉันมองมันด้วยสายตาว่างเปล่าเหมือนคนที่มองชีวิตของตัวเองถูกเผาไปต่อหน้า เสียงเขาเรียกชื่อฉันดังลั่น เสียงของเธอร้องไห้จนแทบขาดใจ แต่ฉันเพียงยืนเฉย ไม่ใช่เพราะโกรธอีกต่อไป แต่เพราะฉันไม่เหลือแรงจะรู้สึกอะไรแล้ว ในหัวของฉันมีเพียงเสียงของลมหายใจสุดท้ายแห่งความรัก เสียงคำสัญญาที่ถูกกลืนหายไปกับควัน ฉันหันไปมองทั้งคู่เป็นครั้งสุดท้าย เห็นเขาโอบน้องสาวของฉันไว้แน่น พยายามจะปกป้องเธอจากไฟที่ลามเข้ามา ฉันยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่มีทั้งความสุขและความเศร้า มันคือรอยยิ้มของคนที่เพิ่งเข้าใจความจริงของชีวิต ว่าความรักและความเจ็บปวดนั้นอยู่ในเส้นเดียวกันเสมอ ฉันหมุนตัวเดินไปทางประตู เปลวไฟสะท้อนในดวงตาฉันเหมือนแสงสุดท้ายของชีวิตที่เคยสว่าง ฉันเปิดประตูออก ลมจากภายนอกพัดแรงจนควันฟุ้งกระจาย และในวินาทีนั้นฉันได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองอีกครั้ง มันยังเต้นอยู่ แต่ไม่ใช่เพื่อใครอีกแล้ว ฉันเดินออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมามอง แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่างทางเดินยาว กลิ่นไม่จางๆตามหลังฉันมาเหมือนเงา แต่ในอกฉันกลับรู้สึกเบาอย่างประหลาด ข้างหลังคืออดีตที่ไม่จนหมด ข้างหน้าคือความว่างเปล่าที่รอให้เริ่มต้นใหม่ ฉันเดินต่อไปเรื่อยๆ เท้าเปล่าก้าวผ่านกลีบดอกไม้ที่ร่วงหล่นจากเมื่อคืน ดวงตาเริ่มมองเห็นท้องฟ้าที่สว่างขึ้น และในแสงนั้นฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง ครั้งนี้มันไม่สั่นไม่รีบไม่เจ็บ มันคือเสียงของชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ ชีวิตของผู้หญิงที่เผาฝันร้ายทั้งหมดไว้เบื้องหลัง และเลือกจะเดินออกมาด้วยหัวใจที่ว่างเปล่าแต่เป็นอิสระ